หมายถึงก็พีค
ตอนนี้จะมีการแบ่งสาย ผู้บริหารไปดูงานสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อินทิไร รู้จัก
ยินดีให้รู้จัก
ครับ ผมชื่อมัตสึบายชิ ผมโอเค
มัสบา
じゃあ行きましょう。
มัสบายอาจารย์เขาจะพา
行きましょう。どうぞ。
พวกเราไปชม
ดีนะอาจารย์ทำ YouTube เป็นโปรแกรมนะ
ใช่ครับเป็นโปรแกรม
ได้ 10-15 นาทีนะได้ประโยชน์
ใช่ครับอาจารย์ครับเป็นโปรแกรม โรงเรียนที่เรากำลังชมอยู่นี้นะครับเป็น Feeder School คือโรงเรียนที่ผลิตนักเรียนเพื่อจะป้อนให้เข้าสู่ระบบ ของนิปปอน
これ来て急に少子化で
Institute of Technology คือสถาบัน
先ほど教頭が言ったけども、
เทคโนโลยีแห่งญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเขาจะมี
工業は少子化しても
แคมปัสอยู่ทั้งหมด 4 แห่งทั่วโลก
8%いるんです。
3 แห่งในญี่ปุ่นครับ
例えば100人いたのが50人になっても常に8%はやっぱり物を作るのは人間の本能ですから、8%はキープする。常にずっと20年変わらない。それは日本の、まあ、日本人の性格かな。問題
ที่อาจารย์พิสิทธิ์ถามว่า ตอนที่พีคสุดเนี่ยเขามีนักเรียนหนึ่งคนเขาบอกเคยเยอะถึง 3,000 คนประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วเขาบอกใช่หายไปเยอะมากเพราะว่าโดยเฉพาะในสายช่างเนี่ยมันลดเร็วเร็วมากแต่ว่าตอนนี้ก็คือถึงจุดที่เขาพยายามคีปไว้ระดับหนึ่งว่ายังไงก็ต้องไม่ลดไปมากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยครับในส่วนสายช่าง
แต่ความสนใจควรจะน้อยลงเรื่อยๆนะ
ท่าน
一度も減ったことない。20年
อดีตรัฐมนตรี
ควรจะไม่ต้องการช่างมาก
ずっと8%。
พิสิทธิ์
แล้ว
ลีอาธรรม
แต่เขาบอกว่าญี่ปุ่นมันเป็นสังคมคือคำว่าโมโนสกุริหมายถึงการสร้าง เขาบอกว่ายังไงมันก็ขาดไม่ได้ยังไงก็ต้องคีปไว้เหมือนรัฐเองก็อัดมาทางสายนี้อยู่ ครับ
でこちらは普通の理科室ですね。理科サイエンス。
นี่เป็นสายสามัญนะห้องเรียนวิทย์คณิต
はい、どうぞ。
จะไปดูห้องเรียนสายสามัญ ห้องเรียนคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์
コンピューターの設備はたくさんあるんですけども、
ห้องที่จะดูนี่คือห้องคอมพิวเตอร์ครับ
この部屋は3 dimension、3D CAD、
ก็อันนี้เป็น
3 dimension computer aided graphic special。
ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ห้องคือคอมพิวเตอร์เขาจะมีเยอะมากแต่ห้องนี้พิเศษก็คือมาทำ CAD 3D ได้
สอนเด็กม.ปลายนะฮะ CAD 3D เราไม่ได้
どうぞ。ここで50人から60人の子がいますけども、使ってるソフトはアメリカのソリッドワークス、ソリッドワークス、そういうソフトを使ってます。どうぞどうぞ。
ก็ ห้องนี้ประมาณ
中。
50-60 คนนะครับก็ใช้ SolidWorks นะฮะเรียนสอน
มีประมาณ 50 ถึง 60 คน
เอ๊ะอาจารย์สุธรรมเนี่ยเขามีอิสระในการออกแบบหลักสูตรให้ หลักสูตรม.ปลาย
เป็นห้องคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะพิเศษ ที่สามารถที่จะออกแบบ พวก CAD CAM และโปรแกรมมัลติมีเดียได้
ชั้นปี 3 ปี 4
工業は
นี่ก็เป็นเครื่องพรินเตอร์
下回る
inkjet
工業の最低限のリミットがあって、課題研究、それからそういった
พรินเตอร์อเนกประสงค์ต่างๆ
工業技術基礎っていう名前ですけど、この2つは必ず含んで25単位、25単位、1週間25時間、これは25単位って言うんですけど、それを含んでれば工業として認める。
คือ
ボーダーライン。
ครับจริงๆมันก็จะมีกฎเกณฑ์อยู่ของกระทรวงศึกษาธิการนะอย่างเช่นว่าคือเขาจะกำหนดเป็นคร่าวๆอย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นหลักสูตรสายช่าง อันนี้ก็คือต้องมีวิชาปฏิบัติอะไรเงี้ยไม่ต่ำกว่า25 หน่วยกิตคำว่า25 หน่วยกิตก็คือชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งเนี่ยปฏิบัติ25 ชั่วโมง
อืม ไม่ถึงในมาตรฐานเขาเนี่ยเขาในมัธยมนะเขาให้แบ่งเลยใช่ไหมเป็นสายสามัญกับสายช่างทุกโรงเรียนสามารถแบ่ง
อดีตเลขาธิการ
だから
อย่างนี้ได้
สุเมธครับ
文部省の規定っていうのは、だからはっきり分かれてますよね。普通系と工業
แย้มนุ่น
はい。
系。
ですから工業を今言った工業技術基礎、それから課題研究、この2つを含んで25単位、これを下回ったら普通科にされちゃう。
คือเขาแบ่งอาจารย์
それをキープすれば工業として認める。
ถ้าเกิดอยากจะแบบบอกว่าของทางเป็นทางด้านสายช่างสายเทคนิคอย่างเงี้ยก็ต้องมีวิชาปฏิบัติไม่ต่ำกว่าเท่านี้หน่วยกิตถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้เนี่ยจะถูกตีเป็นสายสามัญทันที
สามัญ อืม
งั้นเข้าใจว่าที่เขาบอกตอนแรกการ support จากรัฐก็จะไม่เท่ากัน
อ๋อ
ครับ
แต่ในโรงเรียนเดียวกันสามารถรันสองสายได้ คู่ขนาน
ได้ที่นี่รันได้ครับครับ
ก็ที่นี่ แต่ก็ไม่ทุกโรงเรียนใช่ไหมฮะที่มี
เอาไม่ไม่
เป็นเฉพาะโรงเรียนอันนั้นพิเศษ
ครับ
มันเป็นแนวคิดโรงเรียน
คือที่นี่เริ่มต้นมาจากสายช่างอย่างเดียวก่อน
แท้
ครับมาสายสามัญเนี่ยเพราะว่า
เห็นสายช่างตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นวิทยาลัย เทคนิคใช่ไหม
ใช่คือเขามีคนตั้ง3,000ตอนนี้เหลือครึ่งเดียว 1,500
ก็ แต่เขาไม่มีระดับ
จะต้องเอาตัวรอดโดยพยายามจะ
คือเขามีแค่จบมปลายนะฮะไม่มีถึงอนุปริญญา
สายสามัญให้ได้
ใช่ใช่
ครับ
という中で、
เทียบได้ปวชไหม
เออปวชสายช่างสายช่าง
เทียบได้ปวช ใช่ไหมอาจารย์
ปวส
ปวช
เขาเป็น associate degree ด้วย
สมัยนู้นสมัยนู้นสมัยที่เขาเป็นโรงเรียน
という中でこの部屋が 3D、2D のね、
でも
SS がたくさんあります。
昔その学生人数が多い時っていうのはその工業系は非常に重要だったんですね。それで学生はほとんど就職しました。
はい。はい。進学が90%なの。
昔です。
今です。
あ、昔。
ですから、昔は工業高校からイコール就職。
はい。
これが多かったです。うん、8割、80%が就職でした。今は進学ですから。はい。
คือเขาบอกมันเปลี่ยนไปอย่างที่อาจารย์ว่าครับสมัยก่อนเนี่ย คนที่เข้ามาเรียนที่นี่คือคนที่แบบอยากมาเรียน3 ปีแล้วทำงานเลย นะก็คือสมัยโบราณต้นปวช 80%ก็คือทำงานเลยเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอก 80%คือเรียนต่อเนี่ยมันก็สภาพมันเปลี่ยนไป
ทำไมครับอาจารย์ทำไมถึงต้องเรียนต่อมีปัจจัยอย่างอื่นเหมือนเราไหมที่ว่าต้องปริญญาตรี15,000อะไรอย่างเงี้ย
うん。ですからね、教育内容も、
รายได้มันก็
前は
ตั้ง
まあ以前はね、
เป็นรายได้หรือเปล่า
昔は社会出てすぐ旋盤とか、いわゆるその技術、テクニックだったんだけど、今はソフトになってる。工業教育がソフト教育になってる。前まではハード教育で、すぐ溶接とか、
สมัยก่อนมาตัวนะสมัยนี้มัน
そういうものを今減らしてます。
เพราะว่าคือสมัยก่อนเนี่ยมันเป็น practice เยอะไงปลึงใสอะไรแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย คนที่จบทางด้านสายคือบอกว่าสายช่างก็จริงแต่มันขาดความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ออกแบบนี่ไม่ได้เลย งั้นทางนี้ก็ต้องใส่นี้เพิ่มเข้ามาได้ไง